ปืนไปกับตาแฟงแล้วก็เดี๋ยวไปนะ ถ้าไม่ไม่เล่นเนี่ย มาเร็วๆตอนนี้
เร็ว
เล่นไหมเล่นไหม
กดกดกด
กลัวอะไรกันมีพี่หมีนะเว้ย
กลัวเนี่ย
ทรงพลังขนาดนี้
กลัวผู้หนีเลยแหละ
กลัวอะไร ทรงพลังขนาดนี้ท่าน
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับมีแบแบ
ผลลมเวลสิบสองนะเว้ย ยิงอัดกระจุยนะบวกอีกสองเวลอีกสิบสี่อ่ะ
โอ้ยทำไมเวลเยอะจังเลย
ปืนไฟก็ดัดแปลง เหลืออีกหนึ่งขั้นน่ะ ระยะ เออ โหดขนาดนี้
เกิดบนพี่
เปิดบนครับ ไปกันป้อม
พี่พี่วัดผมออกใช่ไหม
ได้ครับผม ผมยึดน้ำมันให้ครับ
ใครใครเล่นใครเล่นล่างกับผม
ว่าไงว่าตามกัน
พี่หมีอยู่ไหนเนี่ยพี่หมีอยู่ล่างนะ พี่หมีเกิดล่างอ่ะ
อยู่ล่างใช่ไหม
แต่ก็อย่าไปหลอยบนอยู่แต่ไปล่างดีกว่า
เล่นกันต่อเล่นอะไรไม่
พี่หมีเอาเข้าพี่หมี
เดี๋ยวพี่หมีเอารถไปยึดกระสุนก่อนอันดับแรก แล้วก็เอาปืนกลมายึดนี่นะจ๊ะ
แล้วพี่หมีก็วนวนลงมาเรื่อยๆนะ ลงมานะ
ไม่ต้องห่วงอันนี้ พี่หมีพี่หมีไอ้นี่ได้
พี่หมีก็เอาปืนกลมากระสุนเลย ไม่ต้องไปนั่น เอากระสุนให้อยู่ก่อน
ส่วนนี้อยู่ใช่ไหม
อืม
สวย
ให้อยู่ก่อน
ใช่
พี่หมีจะรัดเกมอ่ะ อยากรัดเกม อยากจะยึดตรงนี้ตั้งป้อมจ่อน้ำมันแม่งเลย
We need orders. Don't
ไปแล้ว
the
อืม เฮ้ยมันเอา เอ็ม จี มาวะเฮ้ยโอ้โหเต็มเลยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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  กี่อย่างวะ กี่อย่างวะ
ทำมาท
มันเยอะเกินไปแล้ว อันตรายวะเฮ้ย What do you dash เฮ้ย
ำระวังปืนกล
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยโอ้โหสองด้านเหรอพี่ วางข้างหลังนะ
แต่ป้อมป้อมป้อมไปข้างบนได้ไหม
ผมมันได้บ้างหมดเลย พี่บอลต้องถอยพี่ไม่งั้นตายต้องกลับไม่งั้นตายพี่ไม่ได้ไม่ได้ต้องกลับต้องกลับ
โอ้โหเยี่ยมเอารถมาอาจารย์
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หนักกว่าพี่วัด
ยากแล้ว ยิงยิงโซโล่ช่วยไหม ทำทำทำไม่ต้องพี่ไม่ต้องแล้วไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้อง แต่ยิงใส่ตัวกระสุนได้พี่ยิงยิงใส่ตัวกระสุนถ้ามันติดแดนหาจะได้
เฮ้ยพี่
โอ้มีรถดำกลับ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 มันมีรถดำกลับกลับกลับแล้วสแกนอะไรอ่ะ
เรียกปริศนาหายเลย
ไม่น่ารอด
แล้วไม่น่ารอดอ่ะ
เอาไปเขาเลยพี่เฮ้ยเอามาตายพี่โอ้ติดจริงพอดี
ปริศนาตอนแรก
ได้ฟรีใส่พี่ได้ฟรีใส่
หมดไปแล้วพี่กดไปแล้วพี่
เอาเดี๋ยวสองแล้วเดี๋ยวสอง
ไม่ตาย
แต่ว่า
ตายเว้ยตายเว้ย เอ๊ะเตรียมเตรียมเตรียมมาเอาเนี่ยจะเอารถตามมา
มันแบนพี่เลยไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับเดี๋ยวแบบช่วยไรพี่เดี๋ยวแบบช่วยเอามาตายเลยยังได้อะ
สวย
อันมียิงหลังเลย
ใส่รถไปใส่รถริวใส่ก่อนแล้วกลับใส่รถริวใส่แล้วกลับใส่รถแมนพี่อ่ะเออใส่รถมาใส่รถมา
ครับครับครับ
ให้เดิมรถหน่อยให้เดิมรถหน่อย
โอ้ยหลุดอะไรวะเนี่ย
เข้าบ้านพี่เข้าบ้านรถเข้าบ้านเรียกหาเข้าบ้านแล้วก็ยิง
ยิงทหารก่อนได้ไหม
ได้พี่
ยิงนะยิง
ล็อกอยู่ ไม่ถึงพี่แต่
สวยสวยวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ
เดี๋ยวผมเอาเอาทหารเดี๋ยวผมทหารวิ่งวิ่งวิ่งนี่เอง ต้องมาต้องมาต้องโอเคถอยแล้ว มาดิ
เอาสุดที่พี่เดี๋ยวนานนะ
กวนแล้วกวนนะ
พี่ปืนต้องออกชาฟี่ป่ะฮัลโหล
ชาชาพี่พี่ชาพี่พี่พี่เสียแนวเยอะไปบอกชาพี่มาก่อน ติดตาม
ชาฟี่มา
ขับดีๆนะพี่ระวังนะ
โย
พี่ไม่มีอะไรพี่มีการรถถังนะตอนนี้พี่ไม่มีการรถถังนะ พี่พี่วัดมีอะไรการรถถังไหมพี่
นี่ไงมีแพนเซอร์แกนเนี่ยตัวนึง
โอเคโอเคดูแพนเซอร์แกนพี่วัดดีๆว่าอยู่ตรงไหนสโมกเอ้ยเชียร์ถึงไหนแล้ว
ไกล
โอเคมา อ้อมอ้อมไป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 เอาเอาแค่เอาแค่ลาเบียนก่อนพี่เอาแค่ลาเบียนก่อน ลงฟ้าไม่ต้องไปลงฟ้ารอรอรอถ้าถ้าอะไรขึ้นถ้าลาเบียนก่อนติด ลงฟ้าไม่ต้องไปพี่เดี๋ยวติดด้วยกัน
มึงจะกลับไม่กลับมึงจะกลับไม่กลับ
ไม่ต้องสโมกพี่เอาตายเลยเอาตายเลยไม่ต้องสโมก อ้าวคนไฟบินคนไฟบินคนไฟบิน
คนไฟบินเจอคนไฟบินกูไอ้สัตว์
ลงกองพี่ลงกองเลยลงฟ้าลงฟ้ารวมด้วยพี่ลงฟ้ารวมด้วยอ้าวคนไฟบินคนไฟบินเอาหมดเอาหมดพี่เอาหมด
ไฟบิน
เราเอเราเอพี่เอาเอทีตายเอาเอทีตายเอาเอทีตายหมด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  เอาหมดเอาหมดเอาหมด เฮ้ยมันบอลลิ่งไหวไหวไหวสแนมันสแนมัน เอาพังเลยเอาพังเลยเอาพังเลย เอาชาฟี่ได้ยิงเลย ยิงออกมาเหรอไอ้ซาด ลายเป็นก่อยึดพี่อ่ะไม่ต้องลายเป็นก่อต้องตามแล้วลายเป็นก่อยึด ลายเป็นก่อยึดพี่ลายเป็นก่อยึด เฮ้ยหน้าบ้านมันได้ดีกว่า ถอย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 มันได้ดีไอ้หน้าบ้านมันแล้วดิ ยึดก่อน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  ร่มฟ้าเปิดแมปเลยก็ได้พี่ร่มฟ้าไม่ต้องเอามายิงหรอกเพราะว่ารอรอเป็นตัว support อะ ร่มฟ้านั่งนั่งจงกรมเลยก็ได้อะ ระวังนะพี่ดูแพสแกนดีๆนะว่าอยู่ตรงไหน ขับขับไปช่วยข้างบนดีกว่าพี่พี่พี่ลายเบียนก่อนโดนยิงหนักเอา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 ลมเอาลมฟ้าเอาลมเอาลมไม่ต้องกลับลมฟ้าพี่มีอยู่ เอารถไปช่วยพี่ อัพ tier สามเลยอัพ tier สามเลยพี่อัพ tier สามเลยอัพ tier สามเลย เอาลมฟ้าใช้ skill พี่ลมฟ้า skill ไม่ก็กดกลับ
ขอโทษพี่โทษทีโทษทีคนมาเนี่ย
ได้ได้ได้ไม่ต้องยิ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 ง มัน smoke ถอยถอยถอยมัน smoke แล้วถอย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 เดินถอยไปเดินถอยไปมัน smoke พี่รถถังก็ถอยรถถังก็ถอยมันมี AT มี AT ขึ้นมาแน่เลย
ดับเบิล โคตรดีอ่ะ จริงปืนนี่มันได้ มันสบาย
เฮ้ยเฮียเฮ้ยหมดจาน
เจเดเจเดเจเด
ฮัลโหลมีใครได้ยินไหม
เอไปแล้ว
ได้ยินไม่ได้ยินได้ยิน รถไปยิงฟรีพี่รถไปยิงฟรีขับรถไปยิงฟรีด้วยขับรถไปยิงฟรีด้วย
หลุดว่ะ
เปิดแบบได้นะพี่ชักกระสุนเหลือเปิดแบบได้นะ เฮ้ยไอทีพี่บอลระวัง
เห็นแล้ว
smoke smoke smoke
ไม่ได้ ดีเลย
ลองปืนโค้งพี่ถอยปืนโค้งมาแนวก่อน โดนล้มได้ไอ้เชี่ยรอคุณแจ็คดีกว่า
ขึ้นแจ็คอยู่เฮ้ยเฮ้ยพี่ พี่พี่พี่ถอย
พี่วัดหลุดพี่วัดหลุดพี่วัดหลุดพี่ต้อง smoke ช่วยต้องทำอะไรสักอย่างพี่วัดหลุดพี่ smoke smoke ใส่เป็นสแกนเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
คอยอิเล็กทรอนิกส์เยอะเลยวะ
หล่าปะล่ะไอ้สัตว์เอาปะล่ะโอ้กูไม่เอากูไม่เอาขอโทษ
หาช่างเลยพี่ แต้มไหลนะต้องเอาจุดหน่อย
เฮ้ยกว่าจะทะลุแถวเลย
วิ่งปืนแบบพี่วิ่งปืนแบบถามวิ่งปืนแบบถามวิ่งปืนแบบ
เฮ้ยมันกดกัน
ครับ มันกดเหมือนกันมันกดเหมือนกันพี่มันกดเหมือนกันพี่บอมลองระวัง แจ็คมาแล้วพี่บอมแจ็คมาแล้วแจ็คมาแล้วแจ็คมาแล้ว
จานจานยืนตรงนี้ไว้ยืนตรงนี้ไว้ผมมีรถสตุกอยู่
เอากระสุนคืนพี่เอาชาฟี่ขึ้นมาเลือดเต็มแล้วเอากระสุน
ดูแล้ว
คืน
ดูแล้วใจเย็นๆ
จานเอาตัว
ช่างฟ้าเปิดแบบมันก็ได้พี่
เอาตัวไปยึดตรงนี้ตัวหนึ่ง
ช่องฟ้าเปิดอยู่ เอทีตัวนึง
มันมีดี โคกโคกยิงไล่พี่
เดี๋ยวพี่หมีรอไทเกอร์มาก่อน
เกอร์ผมมาแล้วแป๊บนึง
ผมจะได้เบ็ดเสร็จเลย จะได้จบเลย ไหวไหมน่ะช่วยไหม ช่วยสินะ มา
บนบนก่อนพี่บนก่อนบนก่อนไม่ต้องไม่ต้องไล่ชิบหายแล้วโดนยิง
ล่ะ
ขึ้นไปข้างบนพี่ขึ้นไปปิดตัวข้างบนได้พี่ปิดตัวได้เอาทหารรถถังพี่ไปฆ่าตัวข้างบน เอาปืนเข้าบนก่อนก็ได้นะลองเอ็มจีมัน โอ้ย sector รัว sector รัว
สวยสวยสวย
สวยพี่สวยเขาจุดก่อนพี่เขาจุดทหารพี่เขาจุดทหารพี่เขาจุดทหารพี่เขาจุดเดี๋ยวมันยึดเอได้ sector เลิกยิง
โอ
เอาตายพี่เอาตายเอาชาพี่ไล่ไล่ปิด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 
้
ตายตายตายรวมกองใหญ่พี่รวมกองใหญ่ไล่ไล่ไล่ทั้งกองเลย
กลางหน่อย ยึดกลางหน่อยคนนึง
ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไอ้นี่มันติดไอ้นี่
รถกำลังไปรถกำลังไป เดี๋ยวพี่หมีเอารถไปไปยึดรถจิ๊บ
ลงล่างพี่ลงล่างเลยเอทีไปไหนแล้วอะ
หลุดมันหลุดมันหลุด control มันหลุด control
แพนเทอร์แพนเทอร์พี่บอมแจ็คแจ็คสตันได้ไหมพี่วัดแพนเทอร์
ผมปาแล้วผมปาแล้วผมปาแล้ว
ไล่ได้ไหมไล่ไหมเปิดแบบพี่บอมวิ่งไปเปิดแบบ
วิ่งอยู่พี่
สแนอีกสแนอีกแจ็คสันพี่อะแจ็คสันพี่อะ
เอาทหารขึ้นไปเลยเนี่ย
กำลังวิ่งอยู่พี่
ทันไหมวะ
เอารถยึดแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วลึกไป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 ไม่ต้องไล่แล้วลึกไปพี่ถอยถอยถอยชาพี่ไปเลยลึกไปพี่ไทเกอร์ลึกไปลึกไป
ใช่
ไทเกอร์ลึกไปพี่
โอ้ยจะลึกๆอะไรเรามาเดี๋ยวบินให้มาจะได้รู้มีเยอะเปล่า
ถอยอยู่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 
มันจะมีอะไรวะมันไม่เหลืออะไรแล้ว
เล่นแบบฉลาดไงพี่เอาการันตีอ่ะ
การันตีเหรอ
โอ้
อืมถึงเวลาที่จะใช้ไม่หมด
ตาย
ลองเอทีนะพี่ไทเกอร์อ่ะ
ไอ้ไทเกอร์มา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 
พี่ว่าพี่ว่าไปไปฆ่าไปฆ่ามัน
อัดมันดิรอเลย ยิงเครื่องแม่งเลย
ขับแจ็คไปพี่ขับแจ็คไป
ยิงเครื่องแม่งเลยเอ้า แมปมืดอีกอะไรวะเนี่ย
ถอยชาพี่พี่ถอยชาพี่ถอยชาพี่ถอย
ถอยมันถอยมันหนี
ชาพี่ไม่มีประโยชน์แล้ว
ยิงหนี อัดแม่งเลยเนี่ยยิงเครื่อง
พี่เอาสตุ๊กไล่ยิงเหรอ มากด sector มากด sector
คนมีไฟคนมีไฟคนมีไฟ
อะไรเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ยิงเครื่องแล้วเครื่องดับแล้ว
ถอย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  ถอยถอยถอย sector sector
เห็นแล้ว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 
sector
เรามี sector บ้างไหมอ่ะ
หมด
ถอยไปรีเลยพี่บอมถอยไปรีเลย พี่มีร่มฟ้านะพี่ปอม
เนี่ยกำลังวิ่งกลับเอ้ยกำลังวิ่งมารถไฟ
เดี๋ยวสร้างป้อมซ่อมให้
โอ๊ย
ไม่คือ
รอ
โอ๊ยโอ๊ยผม
พี่พี่
รอแมนพาวก่อน
ขอโทษโอ๊ยผมขอโทษ
พี่รีเลือดก็ได้นะกระสุนพี่ก็เหลือ manpower พี่ก็เหลือพี่ให้พลร่มฟ้ารีเลือดทหารให้พี่อ่ะ มันจะได้วิ่งไม่ไกล
ได้ ผมแม่งขี้งกเลย
ไทเกอร์ผมมาจากบ้านแล้วเฮ้ยเออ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  ถอยถอยถอยรถไทยถอย
เฮ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล
รถหนีเอง ลืมมองสั่งมา
จากไหนนะลาซาด้า
สั่งมันมาช่วยไงเมื่อกี้ ลืมไหมนี่
นึกว่าสั่งนึกว่าสั่งมาจากลาซาด้า
ทำไมมันยิงเบายัง
ลาซาด้านี่คือของยากนะ
มันมีเรื่องอะไรอ่ะปืนใหญ่มัน มันยังไม่ยอมอีกวะ
แต้มมันนำไง
มันมีรถจรวดนะยักษ์ไหม รถจรวด
มัน มันจะดันทีเดียวอ่ะ
ไปกลับมาชนรถผมเนี่ย โอ้ยจะบ้าน
เอาแล้ว
เล่นอะไรกับรถผมเนี่ย เอาปะไหล่
แบนเดอร์แบนเดอร์สตาร์ท
เอาเกินไปละ
ไม่ต้อง smoke พี่พี่ smoke มันบังรถถังพี่ยิงนั่นน่ะ
เครื่องดับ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 
มันพังแล้วถ้าพี่รู้ว่ากะว่ามันจะพังพี่พี่ถอย ไม่ต้องไปต่อ เอเคยิงแบบความรู้สึกช้า พี่ก็ไม่ พี่เห็นว่าแต่ไกลว่าพี่ไม่กดหลบไปเหรอ
เออ อ่านไม่เอาเลย
คนคนรู้ก็รู้สึกช้าแล้วคนโดนรู้สึกช้ากว่าเนี่ย
คนบังคับเนี่ยรู้สึกช้าสุด
ปืนพกใครใครล่อปืนพกให้หน่อยดิ
ถ้าพี่พลล่มติดทอมสันเลยพี่
เปิดแมปให้ดิ
มันมี
ผมมองคนไฟบิน
มันมีแต่อี
ตายเลย
ตอนนี้
ตัวอะไรตายวะ โอ้โห
คนไฟบิน
โอ้โหดูปืนพกดิ
เปิดมาพี่บอล
เปิดแมปดีเปิดแมปดีใครมีไอ้นั่นน่ะ
ไม่มี
กลับแล้ว ไงไงไง
อยู่บ้านอ่ะกำลัง
ไม่ต้องปาพี่วิ่งเลยวิ่งเลย
โดดมาใหม่ดิ
เอ็ม จี เอ็ม จี สโมกเฟมจีหน่อยพี่ เดี๋ยวหาพี่ว่าติดเหลืองพี่ อุ้ยคนไฟบินมันคนไฟบินซื้อ พี่บอมลงก่อนพี่มันคนไฟบินขึ้น ไปยิงกับโลกฟ้าไฟอยู่บ้าน
แต่ไม่มีแล้วพี่มันแบบเออนี่แหละพ่อแบบนี้แหละคนไฟบิน ตุ้ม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 
เฮ้ยขอดูขอดูคนไฟบินไว้ก่อนคนไฟไว้
ตุ้มตุ้มตุ้มจะกลับไม่กลับคนไฟบิน ตาย อ่ามึงวิ่งไป
เอากลับไว้เอากลับกลับกลับโอ้ยพี่มารู้ว่ะ
มันวิ่งทางนี้อ่ะเยอะจังเลย
คนคนไฟบิน มันไม่ยอมอ่ะมันรอคิงไทเกอร์ด้วย
รอคิงไทเกอร์
ย่อยย่อย
ตัดน้ำมันเอารถเอารถเล็กตัดน้ำมันหน่อยรถเล็กอะรถเล็กจานอยู่ไหนจาน
ย่อยย่อยปืนพกเลยพี่ย่อยย่อยปืนพกเลย
จานหมีรถเล็กอะเอารถเล็กตัดน้ำมันหน่อย
เอาไม่ตายเหรอ
ยูนิตได้สักตัว
ตัดตัดเนี่ยตัดเนี่ย
จะตายเลย
ได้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 
โอ้ตัดคนไปโอ้โหดูปืนพกมาดิเท่
ปืนไฟบินพี่ใส่ปืนพกพี่
แจ็คบ้านเลยใช่ไหมพี่มีคิงสามคันใช่ไหมพี่คิงสามคันใช่ไหมเข้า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 บ้านเลย
เออขับเข้าบ้านก่อนนะ
แจ็คสามสามคันอ่ะมันไม่มีอะไรกันแล้วทั้งสามคันมันเป็นลงไปไปไป
อ๋อมันเอารถถังมา
คิงก่อนรอคิงก่อนรอคิงก่อน
เฮ้ยนี่นี่มันเอาไอ้นี่มา ดูละไอ้สัตว์มันเอาปืนใหญ่มาดักไม่ให้รถถังเข้า
ต้องทำลายป้อมปืนกลแล้วก็ให้คนไฟบินคนไฟบินพี่วัดไปจัดการให้อ่ะพี่บอมขับตามหน่อยพี่บอมคิงเข้าแล้วคิงเข้าแล้วขับตามหน่อยพี่บอมแต่อย่าขับลายเดียวกันที่พี่ต้องออกเฉียงซ้ายขวานะพี่ขวาจังหวะคิงขับแบบจะยาก
โอ้ยปืนไฟระวัง
เยอะมากเยอะมากเนี่ยติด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 
อ๋อมันค่อยๆตัดเนี่ยมันค่อยๆไล่ลายไปเรื่อยๆมันตอดผมก่อนอ่ะ
มันจะทำอะไรวะ
มันค่อยๆไล่ลายไปเรื่อย
โอ้ยมันไล่ไม่ได้
มันจะแพ้แล้วมันต้องทำอะไรแล้ว
เออมาเดี๋ยวสร้างไอ้นี่ให้ป้อม
เอาลายไหนดีกว่า
ป้อมปืนตรงนี้สองอันเนี่ยจะสร้างป้อมพยาบาลให้
ออกแก๊สเพิ่มเลยพี่ออกแก๊สเพิ่มเลยออกแก๊สเพิ่มเลยไม่มีปัญหาแล้วเผื่อมันมีรถถังสี่ห้าคัน
ยิงสำรวจหน่อยไหม
คิงคิงตำแหน่งเปิดเลยนะคิงตำแหน่งเปิดแล้วพี่ถอยถอยคิงหน่อยคิงตำแหน่งเปิดเลยนะ
เพราะมันไม่มีอะไร
แค่มันเดินออกมา
รอนับเวลา
มันโดนมันโดนอาร์ตี้ก็ตายห่าหมดแล้ว
กด sector เลยพี่กด sector เลยกด sector เลย
แค่คันเดียวเอง
มันไม่มีอะไรแล้ว
อ้าวไม่ sector ซีเรียวะอ๋อ เพื่ออะไรมึงทำเพื่ออะไร
มันมีแค่
ทำเพื่ออะไร
มันไม่เหลืออะไรตั้งแต่แรกแล้ว
เพื่อนมันไม่เล่นแล้ว
เพื่อนมันออกมั้ยหรือไง
เพื่อนมันปล่อยจะปล่อยจะปล่อยจอยอะ
กดต่อเลยพี่
พี่พี่พี่นี่เล่นไหม
กดกดต่อเลย
อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ